โอ้ นานๆทีโทรมาหาผม
เริ่มแล้วค่ะ
นู่นนะต้องเลิกกับเมีย
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณบุญ
เลิกยังเลิกยัง
เมียเลิกยัง
พัฒน์และคุณนิดค่ะ
ต้องเลิกกับเมียนะถึงจะโทรมาหาผม
คนไหนอ่ะคนเดิมป่ะ
คนเดิมเหรอ
ชื่อกลางเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีลูกยัง
ไม่รู้มัน
ถามว่าแต่งที่ไหน
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ยิ้มหน่อย
นะคะเป็นปึกเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับมานอนบ้านนะ
เอาล่ะนะคะได้มอบให้กับมือบ่าวสาวเอง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มางานแต่งน้องอ๊อฟนะคะ สวยงามมากทุกคนประดับประดาข้างในนะคะ วันรักการ์เด้น
แม่ได้ขอพรแล้วค่ะ อ่านะคะมอบกับมือได้เลยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีของที่จะได้มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันค่ะ
หืม
ขออนุญาต
เดี๋ยวร่องกับนายดาวก็มาถึงนะจะเรียนเชิญก็ได้นะ ครับคุณไหนพี่ อ๋อ
สายันกับน้องอะตอมนะคะทุกคน มาร่วมงานนะคะ
มาแต่เช้าเลยเนี่ย
น้องอ๊อฟน้องอ๊อฟ
งานงานอาจารย์พงศ์ก็จัดอย่างนี้นะคุณนาย
บ่าวนะคะทุกคน แม่เจ้าบ่าวค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆในหมู่บ้านที่มาร่วมงานนะคะ คุณนายนา คุณนายมนทิลาหันหน้ามาหน่อยสิ
เดี๋ยวก็เห็นแต่เสื้อ
เออ
นู่นเจ้าบ่าวข้างหลัง
มาเป็นเกียรติ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ขออนุญาตให้ท่านได้ยืนข้างๆคู่บ่าวสาวเพื่อเก็บภาพสักนิดนึงค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวประนมมือเอาไว้ที่อกนะคะ ค่ะต่อจากนี้ขออนุญาตค่ะให้ท่านผู้ใหญ่ค่ะได้ทำการคล้องมาลัยให้แก่คู่บ่าวสาวเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะและอย่าลืมช่วยตรวจสอบชายมาลัยให้แก่คู่บ่าวสาว และก็ในลำดับนี้ขออนุญาตค่ะได้เรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะของคู่บ่าวสาวและก็จะขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อาคมค่ะและคุณสุรวรรณจันโทค่ะ
หาช่อง
เรียนเชิญพ่อแม่นะคะของเจ้าสาวตามด้วยคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ
สดแล้วค่ะ อัดคลิปค่ะ
ในพิธีการนี้จะขออนุญาตให้ได้หลั่งน้ำให้แก่เจ้าสาวก่อนตามด้วยการหลั่งน้ำพระอวยพรให้แก่เจ้าบ่าวและส่งสายคืนให้แก่เพื่อนเจ้าส เรียนเชิญนะคะ ช่างภาพจะอยู่ด้านขวามือนะคะ เปิดตัวทางขวาสักนิดนึง เวลาเก็บภาพจะได้สวยๆค่ะ จะเป็นผู้เจิมหน้าผากให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
พี่เขา พี่เขาบอกว่าเขาแจกหมื่นกว่าบาทเขาไม่ พี่ไม่ไปถ่ายรูปไว้ ไม่ใส่เขาใส่
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทั้งคู่บนเวทีแห่งนี้ค่ะเชิญคุณพ่อนะคะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตได้ยืนข้างๆคุณแม่ค่ะ เอาล่ะและนี่ก็สีแห่งนี้ค่ะ ในลำดับนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัชรวีพีระก้องเกียรติค่ะหัวหน้าตรวจ
อดออมมีอะไรก็ต้องอดออมเราอย่าแต่เพราะเราเป็นรัฐมนตรีการคลังนะต่อไปนะครับ อที่สองอดทนนะครับเราต้องอดทนต่อความ ลำบากความน้อยเนื้อต่ำใจเราต้องอดทนให้ได้ลูกนะครับ
ไม่ดี ใครเต้นไม่เด็ด ขอให้ไม่ได้ตุ๊กตาตัวนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ และก็ขออนุญาตให้ท่านประธานได้
ก็ขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านพ่อกับแม่นะครับเจ้าสาวพ่อกับแม่เจ้าบ่าวนะครับ
ดาวถ่ายรูปยิ้มหน่อย
ผมวัชรวีสำนักโคกเกียรตินะครับ
ตามยิ้มหน่อย
อ่าไม่ใช่คุณตาเจี๊ยบนะ โอ้โหเรียกจะไม่ได้อยากจะใช้ไม้เท้าเดินขึ้นเวทีเลยคุณตาเจี๊ยบนะครับ
คุณยายเหมือ
ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับ
โอเคค่ะ หมดยังคะ
น้องปอยเอา
มาหลายปี ที่ลองที่ลองมาเลื่อนละเลงอะไรตั้งดาวไว้ด้วยขอเชิญเจ้าสาวด้วย ปกติเคยมาแบบดึงริบบิ้นหรือแบบรับดอกไม้ไหมคะ ไม่แต่เมื่อกี้ท่าเดิมเหมือนไม่ใช่คนไม่เคยเต้นนะ ความ happy ด้วย
เจ็ดอย่างแหละทั้งกับแปด แปดทั้งสองหวาน
ต้มยำจ้าต้มยำอะไรวะน่ะ
คุณนาย จะแม่จะแม่คอนเทนต์มาเองไม่ต้องกลัวรำคาญ
เอาคนคน
ขอกินก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ สายันเนี่ยเนาะ
แม่คอนเทนต์มาเองไม่ต้องกลัวรำ
ต้อนรับคุณแจและคุณออฟค่ะ
อันนี้เป็นขาหมูนะจ๊ะทุกคนโอ้เป็ดเป็ดเป็ดค่ะ
มีแต่ชาร์จไว้ด้วย เขาชาร์จแบตอยู่ใช่ไหม
ลืม
อ่ะขอแยกซ้อมหนึ่งรอบนะคะคุณพ่อคุณแม่นะจริงๆหนูอยากจะซึ้งๆหวานๆตลอดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะขอขั้น ยังไม่ได้ฟังเลยว่าเพลงอะไรร้องได้ค่ะ
อันนี้ยำปลาดุกฟู
เพราะตังมาบอกว่าได้ค่ะทุกเพลงเลย
ปลาจ้ะทุกคนจ้ะ ก่อนที่เพลงจะมา
แต่เมื่อกันที่ตัวบอก